เราสามารถจะตั้งเวลาปิดคอมพิวเตอร์ได้นะครับ เช่น ปิดคอมพิวเตอร์ทุกๆวันเวลา 17 นาฬิกา โดยใช้ Task Scheduler ที่มากับ Windows นะครับ วิธีการคลิกไปที่เมนู Start จากนั้นพิมพ์ Task ลงไปนะครับ แล้วก็ไปคลิกที่ Task Scheduler จากนั้นดับเบิลคลิกไปที่ Task Scheduler Library นะครับ แล้วก็ไปเลือกโฟลเดอร์ของเรา จากนั้นไปคลิกที่ Create Task ในช่อง Name ก็ตั้งชื่องานลงไปนะครับ ในตัวอย่างนี้ก็จะเป็น shutdown ตรงนี้คลิกถูก Run with highest privilege นะครับ จากนั้นคลิกไปที่ Trigger ไปตั้งเวลานะครับว่าจะให้ปิดกี่โมงนะครับ ในตัวอย่างนี้ก็จะตั้งเป็นปิดคอมพิวเตอร์เวลา 17 นาฬิกานะครับ จากนั้นเราก็คลิก New แล้วก็เลือกไปที่ Daily นะครับ แล้วก็เริ่มวันที่เท่าไหร่นะครับ เราก็เลือกไป เวลาเท่าไหร่เราก็ป้อนลงไป Recur every ตรงนี้ให้ทำซ้ำกี่วันนะครับ ทุกๆกี่วันนะครับ เราก็ป้อนลงไป อันนี้ในตัวอย่างนี้ก็เป็นทำซ้ำทุกๆวัน จากที่ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็คลิกโอเค จากนั้นไปที่ Action จะให้ทำอะไรนะครับ เราก็คลิก New Action ก็เลือกเป็น Start a Program ในช่องโปรแกรม Script นะครับ ให้พิมพ์ shutdown .exe นะครับ add argument เราก็ใส่ /s ลงไปนะครับ แล้วคลิกโอเค condition นะครับ ตัวนี้ยกเลิกเครื่องหมายถูกนะครับ แล้วก็ wake the computer to run this task ให้ติ๊กถูกตรงนี้ด้วยนะครับ จากนั้นคลิกโอเค เพียงเท่านี้เรียบร้อยนะครับ เมื่อถึงเวลาที่กำหนดเอาไว้นะครับ โปรแกรมก็จะทำการ shutdown เครื่องนะครับ หรือว่าปิดคอมพิวเตอร์ ในการแก้ไขเราสามารถจะแก้ไขได้โดยการดับเบิลคลิกไปยังรายการนะครับ จากนั้นเราก็เปลี่ยนอะไร เปลี่ยนเวลานะครับ เราก็มาคลิกที่ Trigger หรือจะเพิ่มเวลาก็ได้นะครับ เราก็มาคลิก New เพิ่ม หรือว่าเลือกรายการแล้วก็คลิกไปที่ Edit เพื่อทำการแก้ไข หากเราต้องการจะเปลี่ยนพารามิเตอร์หรือว่าเพิ่มพารามิเตอร์เข้าไปนะครับ เราก็สามารถจะคลิกเลือกรายการแล้วก็คลิกไปที่ Edit นะครับ แล้วเราก็ใส่พารามิเตอร์เข้าไป อย่างเช่นใส่ /f ก็คือเป็นการบังคับปิดโปรแกรมที่เปิดทำงานอยู่ยังไม่ได้มีการบันทึกนะครับ เราต้องการจะบังคับปิดไปเลยเนี่ย เราก็สามารถจะใส่พารามิเตอร์ /f เข้าไปก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ เมื่อเราแก้ไขเสร็จแล้วนะครับ เราก็คลิกโอเคนะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีการตั้งเวลาปิดคอมพิวเตอร์นะครับ